สวัสดีครับ พบกับบอลอีกแล้วนะครับผมกับ Channel Ford โปรตามสั่งนะครับ by ballism วันนี้นะครับบอลอยู่กับ นี่เลยเจ้าคันนี้นะครับ สี่ประตูออโต้นะครับ รุ่น XLT นะครับ รุ่นยอดนิยมของเรา แต่ว่าวันนี้นะครับเป็น จะพามาดูนะครับ เป็นตัวชุดแต่งที่เป็น Wide Body นะครับผมแต่งแบบพอประมาณสวยๆ คมเข้มหล่อๆนะครับของลูกค้านะครับผม เดี๋ยวพาไปดูว่าแต่งเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผม รุ่นนี้นะฮะ XLT ของเราก็เช่นเคยนะครับ ราคาตั้งขายอยู่ที่ เก้าแสน สองพัน บาทนะครับผม โอเคมาครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับของคันนี้เนี่ย เป็นชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับผมก็จะเป็นกระจังหน้าแบบนี้เลยนะครับ ตัวหนังสือเป็นคำว่า Ford แบบนี้นะครับ ลูกค้าเลือกสีได้นะครับผม กันชนล่าง เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นชายแบบ Raptor นะครับผม จะมีไฟตรงกันชนตรงนี้เป็นรูปตัว C นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับก็เพิ่มเติมชุดแปลงไฟหน้าแบบ Mustang มานะครับผมก็จะเป็นไฟแบบนี้ เป็นแบบว่า sequential นะครับ ไฟเลี้ยว แล้วก็ตัวลูกแก้วนี่ลูกค้าก็สามารถที่จะเลือกสีได้นะครับ ว่าจะเป็น แบบนี้ สีน้ำเงินหรือสีแดงนะครับผม ตัว Wide Body เนี่ยของคันนี้ก็จะเพิ่มตัวโป่งข้างนะครับลูกค้าสังเกต ก็จะมีความนูนออกมาความหนาของตัวรถนะครับ สอดรับกับคิ้วล้อเนี่ยแล้วมันจะ พอดิบพอดีกับกันชนนะครับ แบบนี้เลย นะครับ พามาดูงาน นะครับ แบบนี้ แล้วก็ยางของคันนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนนะฮะเป็นแม็ก เป็น สิบหก นิ้วเหมือนเกิเหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่ายางเนี่ยจะเลือกเป็นตัว Monster เอ ที ทู เป็น Raiden Tire นะครับ ตัวนี้เนี่ย ความหนาของแก้มยางก็จะเป็น เจ็ดสิบห้า นะครับ จะเป็น สองหกห้า เจ็ดสิบห้า อาร์ สิบหก คือทั่วไปเนี่ย ส่วนใหญ่ที่เปลี่ยนจะเป็นประมาณ สองหกห้า เจ็ดสิบ อันนี้จะเพิ่มมาอีกประมาณ ห้า นะครับ เพื่อแบบว่าดูแล้วเนี่ยมัน สอดรับกับตัวรถให้มันมีความหนาขึ้นนะครับ แล้วก็ดูพอดิบพอดีสวยงาม นะครับ ด้านข้างก็จะเน้นเรียบแบบนี้เลยนะ ติดแค่เป็นคิ้วกันสาดครอบมือจับ ราวหลังคานะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะฮะ เห็นไหมฮะ ตัวที่เป็น Wide Body แบบนี้ อันนี้ช่วงล่างไม่ได้มีการปรับแต่งอะไรนะครับ ก็เดิมๆ เปลี่ยนแค่แม็กกับยางก็สวย ลงตัวใช้งานง่ายครับ ไม่ต้องระแวดระวังอะไรมาก แบบนี้เลย แล้วก็ไฟท้ายนะครับ ก็เปลี่ยนใหม่นะเป็นชุดโคมไฟรูปตัว J ถ้าเราเปิดไฟหรี่ไฟหน้าก็จะติดแบบนี้ยามค่ำคืนก็ สวยงามนะครับ ด้านหลังก็เพิ่มตัวครอบฝาท้าย Ford เว้าโลโก้นะครับ แล้วก็จะมีตัว กล้องอันนี้ออกจอตรงกลางเลยนะครับ เพิ่มเติมเข้าไป แบบนี้เลยนะครับ อ่า สวยงามไหมครับ ชอบไม่ชอบก็ พิมพ์บอกกันได้ แบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวพาชมรอบคัน หนึ่งรอบ แบบเต็มๆนะครับผม โอ้โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ การตกแต่งแบบนี้กับรถรุ่นนี้นะครับผม ก็สอบถามติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผม น้องบอลจัดการให้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไป อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้เป็นกำลังใจให้บอลด้วยนะครับผม ช่องทางการติดต่อก็เช่นเคยนะครับผม เบอร์โทรตรง ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด ห้า สี่ LINE ไอ ดี ballism ตามชื่อช่องเลยนะครับผม ทักกันเข้ามาได้เลย อ่า นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ